โอ้ครับ เมื่อที่พามาไอ้
รอบหน้าไม่ได้เก็บเพิ่มอีกหรอก
ร้านอาหารตามสั่งเย็นตาโฟ ข้าวปุ้น ยำวุ้นเส้นอาหารตามสั่งข้าวผัดผัดซีอิ๊ว มีกะทิราดหน้าก๋วยเตี๋ยวหมูผัดไทยกุ้งสด ก๋วยจั๊บทรงเครื่องมีทุกอย่าง ถ่ายคลิปได้ไหมเนี่ยไหม
ฮะ
ถ่ายวิดีโอเนี่ย
พ่อสร้างก็มีเด้อ
ซ่านี่หมอกโอ้
แต่แต่ไปสี่ห้าพันรุ่นอ่ะ
แบบดั้งเดิมเลยเนี่ย
แมน
สสมุนไพร
ผมมีผมมีแต่กับพ่อแมว
มีแต่กระเพาะแมวมีทุกอย่าง
ใช่คือหยังลูกหลาน
ลง
ถือกันจะถือแล้วพอ ว่าไป อืมเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด
ขายมาเลยยักปีแล้วแม่
ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้ว
ค่ะห้าปีหกปีค่ะ
ห้าปีหกปี
เจ็ดปีพอดี
มี มีเวิร์ดมีตำบักหุ่งมาแม่เนี่ย
บ่ หาตรง
หาตามสั่ง ดั้งเดิมเลย
สูตรโบราณ
สูตรโบราณส่วนมากจะมีเตาแก๊สตัวนี้
จ้า อันนี้อันนี้แหวกแนวค่ะ
ตัวนี้ เตาถ่านแหวกแนว
ไม่หาตามสั่งหรอกแล้วแต่แม่ค้าจะเท็จ
เนี่ยด้วยการเสียด
อ่า
อืมลูกค้า มือนั่งกะ
ลูกค้าก็มีแต่พี่บ่าวมาคือ
ค่ะมีตัวพี่บ่าวกัน
เพื่อนมาเป็นบ่าวมามาจีบ
ขันไฟแวะขันไฟขี่ผ่านมาทางมันแสงกับแวะมาทางนี้ได้ ด้านย้ายมันหน้าถามไฟกับหูแถวนี้
โอ้ก็สิเพชรคักให้ลูกเลย
อืม
เป็นได้ครับเป็นหยัง
ครับ ผมสั่งกะเพราไก่มันได้เช็ดไข่ดาวกันมาได้
จ้าไข่ดาวก่อน ไข่ดาววัตถุปานไหนดอกไว้รุ่น
ครับ อืม โอ้เครื่องครบเลยหมู เกี๊ยวเย็นตาโฟก็มีนะเย็นตาโฟขายดีป่ะแม่
ก็ได้กิน
ก็ได้กินอยู่นะครับ
ทุกอย่าง
อืม ลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับ
อืมได้
มาเรื่อยๆ ก๋วยเตี๋ยวก็มี กะเพรายังมีเบิด ดั้งเดิมเลย
อืม
ง่ายๆ ฝนตกมาสาดประมาณนี้ไหม
บัวนี่ล่ะ
ฮะ
ภาษา
มาสาดนะ
จังสิล่ะเออ
โอ้ สาดดีเลยเนี่ย ซื้อซื้อร้านซื้อร้านยังแม่ ละ
น้องพลอยชายทุ่ง
อ๋อน้องออยชายทุ่ง
เนาะจ้ะ
น้องออยชายทุ่งครับผม ไปแวะมาทางนี่ก็แวะมาได้ทางเส้นไปบนแสง ตั้งอยู่บ้านหนองแวงครับผมศรีสะเกษ ว้าว แล้ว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  แซ่บแล้วจะได้แซ่บปะ ฮะมากินคู่มือปะ ฮะ ไม่อายได้บัดเนี่ย ส่วนครับ อาหาร กินนะครับไอ้บัดเนี่ย แซ่บแซ่บครับ